สวัสดีค่ะ เรามาดูไพ่3ใบทำนายกันต่อนะคะ 6 โพธิ์แดง 3 โพธิ์ดำ แล้วก็ 10 ดอกจิกค่ะ นั่นก็หมายถึงว่า ถ้าถามความรักในเรื่องระหว่างเพื่อนนะ ไม่สามารถที่จะลงเอยเป็นความรักในเรื่องของการแต่งงานได้เลยนะคะ เพื่อนก็คือเพื่อน แต่ที่จะสานต่อก็ไม่สามารถจะสานต่อได้ เพราะว่ายังไม่เข้าขากันดีค่ะ ยังไม่อยู่ในความเหมาะสม แล้วก็ยังต้องปีนเกลียว ยังต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นบางช่วงนะคะ ไพ่นี้ขึ้นมาก็ระวังการพบปะผู้คนนะคะ เพราะคุณอาจจะโดนเพื่อนใส่ร้ายป้ายสีอะไรบางอย่างให้หนักอกหนักใจก็ได้ค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากเขียนคอมเมนต์ วันนี้ขอบคุณและสวัสดี